สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดในตอนนี้นะคะ ทางร้าน Nana Hunter ของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าทางร้านจะมีมาตรการเข้มงวดขนาดไหน ตามเฟิร์นมาเลย เมื่อมาถึงหน้าร้านนะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ อยู่ที่จุดคัดกรองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกลงทะเบียนนะคะ เรามีสแกนนะคะ QR code นะคะชัยชนะนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มียอดบิล 300 ขึ้นไปนะคะ สามารถนำบิลนะคะ มายื่นที่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ทาง Nana Hunter ของเราได้ร่วมกับมิตซูบิชินาทีราชพฤกษ์นะคะ จะทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคภายในรถของท่านฟรี แต่ถ้าลูกค้านะคะ อุณหภูมิสูงกว่า 31 องศานะคะควรแนะนำนะคะ ให้ไปตรวจสุขภาพนะคะไปหาคุณหมอเพื่อลดความเสี่ยงดีกว่านะคะ และภายในร้านของเรานะคะ จะวางกระจกใสหน้าบาร์ทุกรอบด้านเลยนะคะ และบาริสต้าของเราทุกคนนะคะ จะใส่แมสตลอดเวลาด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทางร้านของเรายังเปลี่ยนมาเป็นแก้ว take away นะคะ ใช้แล้วทิ้งเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะคะ และยังมีเจลแอลกอฮอล์วางทั่วทุกมุมของบาร์นะคะ มาทำความสะอาดกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เฟิร์นก็ได้พาทัวร์มาตรการป้องกันโควิดของทางร้านโดยครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากมาดื่มกาแฟของที่ร้านนะคะ รับประกันได้เลยค่ะว่าทางร้านของเรามีความเข้มงวดในการตรวจสอบมากๆค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกนะคะ สามารถสั่งผ่าน LINE MAN ตามลิงก์ได้เลยนะคะ แล้วมาพบกันนะคะ บ๊ายบาย